ตา เรา รักษาให้นะตาพอใช้ได้แต่ก่อนมืดเลย เรารักษาอะไร โอ้ยรักษาตาให้คนแยะนะแยะ มีรักษายิ่งบริจาคตา ดูมันเท่าไหร่ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบล้านนะ ตา ขนาดนั้นละตามันราคาแพงเครื่องมือ ดูมันร้อยสี่สิบล้านเฉพาะตานะ <coughs> เวียงจันทร์เฉพาะตานี่มัน สามสิบล้าน นี่ของเมืองไทยเราเนี่ย ดูมันร้อยสี่สิบล้านแล้ววะ กระจายออกตลอดตลอดเมื่อวานนี้ก็ไป ไปงานอำเภอบ้านม่วงอะไร แล้วก็ได้อำเภอก็มาขอที่ว่าการอำเภอหลังหนึ่งให้เลยแน่ก็อย่างนั้นแล้ว <laughs> นายอำเภอคำม่วง มาขอ ที่ว่าการอำเภอหลังหนึ่งนี่ชำรุดมากแล้ว <coughs> เอาให้วะอย่างนั้นแหละ เวลามันมีแต่ให้ท่านทั้งหลายจำมาได้ มีแต่ให้ให้ให้ถ้าภาษาโลกเขาเรียกว่าให้แบบบทเนื้อบทตัว แต่นี่เรื่องธรรมไม่ไม่เป็นอย่างนั้น ให้โดยความเมตตา ให้ตลอดเราไม่เอาอะไร เวลานี้พอแล้วในหัวใจพอทุกอย่าง พออย่างเลิศเลอด้วยไม่ใช่พอธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจึง แจกทานด้วยความเมตตาล้วนๆไปที่ไหนกระจายไปหมดเลยกระจายไปหมดคำที่ว่าจะเอามาเป็นของตัวไม่มี มีแต่ช่วยโลกช่วยโลกแต่ดิ้นอยู่ตลอดเวลาคือเรา ดิ้นก็ดิ้นช่วยโลกด้วยความเมตตาเลยแหละ เอาจริงเอาจังมากนะทุกอย่างถ้าว่าช่วยโลกก็ช่วยจริงๆมีเท่าไรถึงไหนถึงกันถึงไหนถึงกันเลย เวลาช่วยเจ้าของก็แบบเดียวกันถึงขั้นจะเป็นจะตายเอาฟัดเลยกับกิเลสนะ ทุกข์มากทีเดียว จากนั้นมาเขาเรียกก็ช่วย พี่น้องเรา ทั่วโลกเลยแหละ
สรุปทองคำน้ำไหลซึมครับผม
เออ ฟัง สรุปทองคำน้ำไหลซึมถึงวันที่สี่ กุมภา ทองคำที่หลอมแล้วได้ สามร้อยหกสิบสองกิโลครึ่ง เท่าเรียกว่ายี่สิบเก้าแท่ง แท่งหนึ่งตรงที่สองกิโลครึ่งนะเออ นี่ยี่สิบเก้าแท่ง คือสามร้อยหกสิบสองกิโลครึ่งนี่ ได้ ถ้าเป็นเป็นแท่งเรียกว่ายี่สิบเก้าแท่ง ทองคำที่ยังไม่ได้หลอมสิบแปดกิโล ยี่สิบห้าบาทสิบสามสตางค์ รวมทองคำที่หลอมแล้วและยังไม่ได้หลอมเป็นสามร้อยแปดสิบกิโล ห้าสิบแปดบาท สองสตางค์ ถ้ารวมกับทองคำ สามสิบเจ็ด กิโลครึ่งที่มอบไปเข้าคลังหลวงไปแล้วนั้นเข้ากัน ก็เป็นทองคำสี่ร้อยสิบแปดกิโล ยี่สิบห้าบาทสิบสามสตางค์ นี่จาก จากทองคำ จากทองคำสิบเอ็ดกิโลเนี่ย
สิบเอ็ดตัน
เหรอ
สิบเอ็ดตัน
เออสิบเอ็ดตัน อย่างนั้นเราสิบเอ็ดตันมันก็มาฟาดใส่สิบเอ็ดกิโลแล้วกิโลมันจะฟาดใส่ตันนู่นนะเออได้สามกิโลมันก็จะฟาดสามตันนู่น มันเป็นอย่างนั้นนะทุกวัน นี่ที่ที่เศษไปจากสิบเอ็ดตันนะ นี่ทองคำเราที่ได้มอบเข้าคลังหลวงแล้ว สิบเอ็ดตันสามสิบเจ็ดกิโลครึ่งนี่เรียบร้อยแล้ว ที่นี่ ได้มาใบอีกเป็นประเภทน้ำไหลซึม เรียกว่า สามร้อยหกสิบสองกิโลครึ่ง ยี่สิบเก้าแท่ง นี่ละ แล้วอะไรนี่อีกเนี่ย รวมประกอบที่เราแล้วเรายังไม่ได้ลอง สามร้อยแปดสิบกิโล เออ สามร้อยแปดสิบกิโลห้าสิบแปดบาทสองตางค์ นี่ ใช่แล้วถ้ารวม สามสิบเจ็ดกิโลครึ่งที่มอบเข้าคลังหลวงแล้วเข้าด้วยกันซึ่งเป็น อะไรมันส่วนปลีกย่อยนี่ก็จะเป็นทองคำสี่ร้อยสิบแปดกิโล ยี่สิบห้าบาทสิบสามตังค์ เนี่ยได้เรื่อยๆอย่างนี้ เข้าเรื่อยเข้าเรื่อย แล้วมีแต่หาเข้านะ ออกไม่มี มีแต่ขนเข้าขนเข้าตีท่านั้นเข้ามาตีท่านี้เข้ามา เข้าสู่หัวใจของชาติไทยเราคือคลังหลวง แล้วอุตส่าห์พยายามที่สุดแล้ว ทองคำตั้งแต่เราเริ่ม ช่วยชาติมาดีก็ได้ทองคำตั้ง สิบเอ็ดตันกับเท่าไหร่สี่ร้อยกิโลกว่า
สี่ร้อยสิบแปดค่ะ
เออสี่ร้อยสิบแปดกิโล สิบเอ็ดตันกับสี่ร้อยสิบแปดกิโลนี่ ตั้งแต่ ที่ได้ในการช่วยชาติคราวนี้ได้ถึงสิบเอ็ดตันนะ กับสี่ร้อยสิบแปดกิโล นั่น แต่ประกาศกล้องให้พี่น้องตลาดทราบทั่วกันทองคำที่กิโลนี้ก็ไม่มีเลย กับ สี่สามร้อยสี่ร้อยแล้ว เออกับสี่ร้อยสิบแปดนี่ไม่มีเลย มีมีแล้วนี่ได้แล้ว เข้าเข้าหลวงไปแล้วสิบเอ็ดกิโล ไหม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะบนเราจะเป็นสิบเอ็ดตันกับเท่าไหร่ เออสิบเอ็ดตัน ที่เข้าคลังหลวงแล้วเวลานี้สิบเอ็ดตันกับสี่ร้อยสิบแปดกิโลนะ เป็นอย่างนั้นแหละ เข้าเรื่อยๆอย่างนี้ ออกไม่มี เราไม่เคยทำ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ด่างพร้อยในหัวใจเราไม่ปรากฏไม่มี สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ในการหนุนหนุนนะ
ตาครับ
เออ
อันนี้เขาชื่อนายพรชัย ชอบทางศิลป์กับ
ฮะแต่พอใช้
พรชัยชอบทางศิลป์กับนางวิไลชอบทางศิลป์ถวายเป็นเงินดอลลาร์หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบดอลลาร์
อ่าพอใจ
ครับครับ
โอ้ได้บ้างนะ
ฮะอันนี้อันนี้ฝรั่งมาจากเยอรมนีผู้ว่าจารึกพามา
ก็ดี ฮะ อ๋อ
ฝรั่ง
อ๋ออะไรที่ให้
นะที่ไม่ไม่ใช่ฮะนี่ใหม่ใหม่มิสเตอร์ฮอตและคุณกองเรียน มาจากเยอรมนีถวายห้าสิบยูโรกับ สองพัน บาท
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบยูโร
โอ้ยูโร เออมันมาทุกแบบเราเราเรียนไม่ทันนะ มันมาทุกแบบละเรียนไม่ทัน
ผู้ว่าจารึกพามาครับ
ฮะ
ผู้ว่าจารึกพามาพามากราบหลวงตาฝรั่งเยอรมนี
เออ เออว่าเออเออเออ
ดูเลยครับ
เออ
เยอรมันครับเยอรมัน
เอออีกช่วยกูอีกช่วยกู
จากเยอรมัน
พวกนี้มันเป็นบ้า เราเฉย พูดอย่างสบายเฉย ผิดถูกไม่สนใจพูดอย่างเฉยเลย เมื่อเมื่อเพื่อทางหน้าอ่า
ดอลลาร์หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบดอลลาร์
อ่า
แล้วอันนี้ห้าสิบยูโรเท่ากับ สองพันห้าร้อย บาท
อืม เนี่ยได้ว่าเรื่อยๆนะ อย่างนี้อย่างแรกเนี่ย ได้บุญเข้ามาข้างช่วยคนไทยนะ เรา เราไม่ได้เข้าข้างหลวงนะ ก็ตั้งแต่เราประกาศแล้ว ประกาศด้วยการพิจารณาเรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เอานำนั้นมาประกาศมันก็เป็นตามที่เราประกาศ ที่เราพิจารณาแล้ว คือ เงินเงินไทยเราไม่ทัน ก็ก็เอา
ใส่นี่นะฮะตั้งใจเหรอ
ดอลลาร์
ตั้งใจเหรอ
มาช่วยอยู่กัน
เต็มที่อะสัญลักษณ์เหรอ
ช่วยชาติไทยชาติชาติ ก็คิดอยู่ที่ไป
ตั้งใจอ่ะแล้วก็วาง
ไปอำเภอบัวบัวว่า
ฮะไปไปเลยฮะ
นายอำเภอบัวก็มา
ครับได้ดีแล้ว
บิดเอาจะแปลกร้านที่ไหนอ่ะ นั่นที่ว่าการอำเภอวิ่งมาขอเรา ก็ให้ไปเลยแปดล้าน นี่เขาก็เริ่มลงมือแล้ว ก็อย่างนั้นแล้ว ไปไหนเรา ไปทำประโยชน์ให้โลกเราไม่เอาเราพูดจริงๆเราพอทุกอย่างแล้ว นี่เราทำเรียกว่าพอ ถ้าพอแล้วไม่มี อะไรมาเพิ่มเติมได้อีก นี่พอ พอในหัวใจ ทีนี้ออกไปเต็มด้วยเมตตาครอบไปหมดเลย ช่วยโลกนี้ช่วยเราช่วยด้วยเมตตาเนี่ย หรือไม่มีอะไรอะได้มาเข้าอะไรออกออกออก
ข้าวให้พร้อมกัน
นี่ก็
เราจะ
ที่ว่าการเขาก็
มาเอามาขายมา
ที่ว่าการอำเภอคำม่วงเขาก็ว่าแปลกร้ายมา
เออตามผิดตามถูก
มันก็อยู่ในนั้น
อันนี้ข้าวเหนียวแพงกว่า
ถ้าเป็นเราทำ
ข้าวเหนียวเก้าร้อย
ว่าแปลกร้ายมันจะไม่อยู่นะ มันขึ้น ถ้าคนอยู่ทำนี่อาจอาจอยู่ได้แล้ว คืออันไหนไม่ดีต่อเติมเรื่อยเติมเรื่อยเลยอย่างนั้นเราทำอะไร มีจะขยับเรื่อยให้จำไม่จำ เออ อ่าก็แปลกแล้วให้เขาลงมือแล้ว ให้เขาลงมือเรามอบให้นายอำเภอ หาช่างมาจัดทำเลย เราจะรับรองตั้งแต่การเงิน บอกเลยว่าให้มารับเป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดไปเลย ทางการก่อสร้างคนก่อสร้างให้มอบให้นายอำเภอเป็นผู้รับภาระทั้งหมด เรารับภาระแต่การเงินแปลงร่างอย่างเดียว ได้พูดตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
เราไม่ช่วยชาวบ้าน
คือวันที่อะไร วันนี้วันที่อะไร วันที่สี่
วันนี้ครับ ที่ห้าครับ
วัน ฮะ
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้า
วันจันทร์ที่ห้าครับ
อ่า เนี่ยวันที่สามนี่ก็เป็นวัน เวียงจันทร์ วันที่สามไปเวียงจันทร์ <coughs> พอดีลูกศิษย์เขาส่ง ผ้าขาวโอส่งม้วงมา รู้ว่าสองพันหลัง ส่งมาจากทางชลบุรี ชื่อ โอโอ คือเขาตั้งวิทยุนะโอ ดูเขาเรียกเขาอะไร เราไปแล้วไง เขาตั้งวิทยุที่
ที่มือชนเลยฮะ
เขาอะไรเมืองชนอ่ะ
เขาพระมั้ย
ฮะ
เขาพระฮะ ใช่เขาพระมั้ย
เออเออดูว่าเป็นเขาพระ
ครับ
นี่แหละคนตั้งวิทยุ ทุกที่ก็เป็นที่ของเขาเขาตั้งวิทยุ มีที่ส่ง มุ่งมา สองพัน
ครับ
เออสองพัน มาให้เรา เราก็คิด ทันทีเลยว่าเจ้ามีอย่างจันทร์ ไปชาวประเทศลาวก็ชาวรถบกพร่องมาก เนี่ย วันที่วันที่ยี่สามไปต้องสองพันหลังนะ เอาไปหมด แต่ว่าไงนะ แล้วเรื่อยไป เรื่อยไป
ที่เขา ถวายมา สองพันสองร้อย บาท
ฮะ
เขา แม่ละอองโคตมีกับ นายเรืองยศโคตมีครับรวมกัน สองพันสองร้อย บาทครับ
รวมกัน
ครับรวมกันกับสองคน
อ๋อ
อันนี้หัวหน้ากอง
ฮะ
บูชาธรรมห้าร้อยครับหัวหน้ากองครับ
เออ
แล้วก็แดงคุ้มแก้วห้าร้อยอุดรทวีพันห้าร้อยครับ
เออ เออ เมื่อกี้ก็จ้าเตไปไกลนะ ไปไปสองด่าน ไกล ด่านนี้ ที่เราช่วยยี่มาเท่าไหร่ปีละ สองด่าน คือเริ่มแรก ที่เป็นต้นเหตุก็คือเราไปปลูก ตึกให้โรงพยาบาลหล่มสัก
ครับ
ที่โรงพยาบาลหล่มสักก็ สิบห้าล้านนั่นเห็นไหมล่ะ ถมสระใหญ่ เป็นที่ว่างแห่งเดียว ไม่มีไม่มีตึกไม่มีที่อยู่คับแคบว่างที่อยู่ที่พอจะอยู่ได้ก็ เอ่อ อะไร สระใหญ่ นั่นแหละว่างอยู่ตรงนั้น <laughs> แล้วเขาก็มาขอเราอีกแหละ ตกลงเราก็มาถมภูเขาแถวนั้นดูจะหมดแล้วลงสระหมดเลย ให้เขาถมเราสั่งเองถมเองเราเสียเองทั้งหมดนั่นเท่าไร จากนั้นก็ขึ้นตึกตึกยาว สิบห้าล้าน ทั้งสระทั้งอันรวมกันเป็นสิบห้าล้านนะนั่นแหละกลับไปกลับมา ดูสภาพก็เป็นอยู่ของผู้รักษาสมบัติของชาติ คือสองด่านด่านน้ำหนาวนะ อืม สองด่านเราผ่านไปผ่านมาเราดู ผู้ที่รักษาด่านก็ ฝ่ายผู้หญิงเขาก็มีอะไรเขาก็ขายของ เออเราก็ซื้อเอาของเขา สั่งให้คนรถซื้อเอาเรื่อยอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นความสงสารซื้อเอาแล้วของไม่เอาอะไรเรานิดหน่อยแล้วก็รวมเป็นชิ้นเป็นอันให้ให้ไป จากนั้นมาก็เลยต่อเลย พอตึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาส่งให้เดือนละเข้าละเข้า สองด่านนี่นะนั่นแหละตั้งแต่นั้นมา เดือนละครั้งเลย ทางเขาใหญ่กันทางนู้นก็ทางปาจีนเขาใหญ่ก็ว่ากันถ้าเราได้ไปกรุงเทพแล้ว เราก็ไปทางปาจีนแล้วก็ไปทางเขาใหญ่ ส่งของให้มา เอาของไปส่งแล้วให้ครอบครัวละหนึ่งพันหนึ่งพัน ทางนี้ก็ให้ครอบครัวละหนึ่งพัน พวกข้าวสารแต่นี่เรารถไปคันเดียวมันไม่ไหว ทางโน้นไปรถไปหลายคัน ทางปาจีนและทางเขาใหญ่นะ มีรถไปหลายคัน ของจึงได้ไปมากอันนี้ของเราไปรถไปคันเดียว ก็ข้าวสาร น้ำตาล น้ำตาลครอบครัวละกี่โล คือมันเต็มรถเราเออ ข้าวสารก็ ครอบครัวละหนึ่งถุงหนึ่งถุง เท่านั้นแหละแล้วก็เบิร์มอบกันให้ ครอบครัวละหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งพัน ส่วนเด็กมีเท่าไหร่ให้คนละร้อยร้อยทั้งนั้นแหละ <laughs> ไปแต่ละวันละวันนี้จ่ายน้อยเมื่อไหร่ การจ่ายแล้วไม่ได้คำนึงว่าจะหมดจะอย่างเท่าไหร่นะ มีแต่จะให้ด้วยอำนาจความเมตตามันเปิดอยู่อย่างนี้เปิดอยู่อย่างนี้มีเท่าไหร่หมดเราพูดจริงๆสำหรับเรามีหมดเลย เพราะอำนาจของความเมตตารุนแรงมากครอบโลกธาตุว่าไง มันไม่ใช่ได้น้อยนะ มีเท่าไหร่มามันก็ มันก็บท หลวงตาบทบอกว่าเลย ให้ชื่อหลวงตาบทว่ากันไม่มีเหลือละมีอะไรบทเลยละเรา มันก็เป็นอย่างนั้น คือมันเปิดซะทุกอย่างแล้วได้จิตนี้ปล่อยบทโดยสิ้นเชิง ที่นี่กับความเมตตาเข้าแทนที่นี่เข้าแทนก็เอาออกหมด <laughs> นี่แหละจึงไม่มีอะไรเหลือหมดหมดเลย ตอนเช้าตอนเช้าแบบอะไรบ้างก็ออกไปดูข้างนอก ดู นี่ก็กลับมาก็สั่ง สั่งการสั่งงาน คนที่เข้ามาในวัดนี่มันเป็นยังไงไม่รู้นะ ขั้นเข้ามาเข้ามาที่แรกก็เป็นผู้เป็นคนเข้ามาขั้นเข้ามาต่อไปก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารเป็นขโมยก็มี มันพิลึกกึกเกินนะ มันเป็นยังไง คนเข้ามาในวัดป่าวัดตาดเราสังเกตมาตลอดนะ เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆมาที่แรกก็มาด้วยความเรียบร้อยร้อยแล้วคืบเข้าไปคืบเข้าไปคลานเข้าไปเออได้ไม่พอได้ไม่พออะไรก็มีได้ไม่พอเพราะวัดนี้เป็นวัดที่เปิดเผย มีอะไรเอาขนให้ขนให้ ขาดตกบกพร่องอะไรข้าวสารเอาให้ ครอบครัวละถุงละถุงละถุงให้ให้ไปตลอดอย่างนี้นะเนี่ยของสั่งมาเนี่ยเราให้ให้ให้ได้แล้วมันไม่พอเอาแล้วเอาแบบนั้นเอาแบบนี้ตกลงขโมยแบบนั้นขโมยแบบนี้เข้าไป เนี่ยถ้าคนใดที่จับได้ว่าเป็นขโมยไล่ออกเลยเรา ไม่เหมือนใครนะ พอจับได้คาหลังคาเขาจะชัด แล้วไม่ไม่พูดอะไรบอกให้ออกบอกงั้นเลย เราไม่พูดถึงเรื่องที่ว่าเพราะเหตุอะไรจึงออก อืมเราจับไม่บทแล้วเพราะเหตุนั้นนะ เป็นอย่างนี้นะมันเลวมากนะคนมาวัดป่าวัดตานี่ <coughs> พวกแถวนี้ละ ที่เขามาออมแอมแอมอยู่ในวัดเนี่ย มันมาเป็นโจรเป็นมารเป็นทุกอย่างเป็นผู้ร้ายชายโจรอยู่ในดีหมดนะ มันน่าทุเรศนะ ทางวัดนี้ไม่เคย บกบางสิ่งของก็ไม่เคยบกบางแจกตลอดเวลา ไม่ว่าทางใกล้ทางไกลใครมาทำงานทำการอะไรแจกข้าวสารเอาแจก ไปครอบครัวละหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงไปแล้วแจกไป น่าจะเป็นความซื่อสัตย์สุจริตยินดีในศีลในธรรมในครูบาอาจารย์ในวัดในว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นมันยินดีแต่ของที่มันจะเอาจะได้ช่องไหนมันเอาช่องนั้นช่องนั้นไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้นะ มันทุเรศนะต่อไปนี้จะไล่ไม่ให้เข้าวัดนี่ พวกนี้นะพวกเปรตพวกผีพวกโจรพวกมาร มาเลวร้ายก็ไปทุกวันทุกวัน ใครมาใครมาสังเกตมาตลอดละ เราไม่ได้เหมือนใครนะภาษาธรรม โกงเป่งเลย เจ้าโลภโมโหโลกระเลยเห็นแก่หน้าแก่ตาไม่มีในธรรมทั้งหลาย โกงไปโกงมาเลยผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก เป็นอย่างนั้นตลอด โอ้มันน่าทุเรศอ่ะ วัดนี้เป็นวัดที่เปิดเผยด้วยความเมตตาเปิดอยู่ตลอดเวลา ไม่เคย เสียดายอะไรล่ะเอาใครขัดข้องอะไรขัดข้องอะไรบางทีก็มาจากที่ต่างๆขอเงินขออะไรที่จะไป เรียกว่าช่วยช่วยคนเจ็บคนไข้ ได้ป่วยด้วยวิธีการต่างๆเอาควรให้เงินสดให้ให้ ควรส่งเข้าโรงพยาบาลส่ง แล้วส่งแล้วเรารับรองเสียเงินให้หมดนั่น เราทำไปหมดแล้วนะ <coughs> ไปที่ไหนก็เหมือนกัน จนกระทั่งว่าเราไปที่ไหนก็ตามไปขอเงิน เพราะเขาเห็น ว่าได้นี่ออกจากวิทยุนี่แหละ ก็เราทำอย่างนั้นแล้วก็พูดอย่างนั้น ที่จะมาก็ตามเข้ามาตามเข้ามาทุกแบบทุกฉบับแล้ว ไม่ทราบว่าขอแบบไหนต่อแบบไหนเอาไปแล้วไปกินเลยก็มี แทนที่จะทำดังที่ต้องการ มาขอว่าจะไปทำงั้นได้ไปแล้วไม่ไม่ทำอย่างนี้ก็มี มันพิลึกนะมนุษย์เราเนี่ยกินไม่พอกินไม่อิ่ม กินแบบนี้กินแบบนั้นไปน่าทุเรศนะ เราสงเคราะห์สงสารด้วยความสงสารคันได้ไปแล้วมันไปทำแบบอื่นไปเสีย ตามความมุ่งหมายที่มาขอนั้นไม่ทำเสียอย่างนี้ โอ้น่าทุเรศนะ มัน ความโลภมันไม่พอ พี่เลือกเกือแล้วเกิน เราทุเรศนะ เราให้ด้วยความเมตตา ละวันนี้ไม่มีอะไรละก็มีเท่านั้นมีอะไรอีกไหม
ตอนนี้เขา
ฮะ
แม่ชีทองทองหลางเขามาจากจังหวัดเลยถวาย
ฮะ
พันห้าร้อยบาทครับ
ไป ไป
จังหวัดเลยแม่ชีครับเขาฝากมา
เออเอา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 รับรับรับเออ
ครับครับ
ไหนประชา
อันนี้เลือก
พ่อครับว่าวันบุญข้าวเปลือกลูกไปต่างประเทศไม่อยู่ลูกถวายข้าวเปลือกไว้ก่อนห้าสิบกระสอบครับ
เออห้าสิบกระสอบเลย
ครับผม
เออ ห้าสิบกระสอบ ประชา พล ตำรวจเอกประชาและคุณหญิงวารุณี
พร้อมด้วยครอบครัวครับ
ผมนอกเลย
ครับผมผมนอกครับผม
นามสกุล เหรอ
ผมนอกครับ
ผมนอก
ผมนอกเออ
ครับ
พ่อครอบครัวนี่ลูกบุญธรรมนะนี่นะเออ พ่อด้วยครอบครัวถวายข้าวเปลือกห้าสิบกระสอบกระสอบหนึ่งมันเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่
เก้าร้อย เก้าร้อย
ฮะ
เก้าร้อย
เก้าเก้าร้อยครับเก้า
ฮะ
เก้าร้อยเจ้าค่ะ
เก้าห้าสี่สิบห้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเก้าร้อยข้าวเจ้าแปดร้อยเจ้าค่ะ
อ๋อข้าวเดียว ถุงละเก้าร้อยข้าวเจ้าถุงละแปดร้อยเอามาตามนี้นะ
เอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวครับ
อ้าวพ่อกับลูกพูดกันมันก็ต้องพูดอย่างนั้นที่พูดว่าที่ที่อื่นคนอื่นเขาไม่ไล่ตีหาที่ออกไม่ได้นี่พูดกับลูกจะเป็นอะไรไปเออ ฮะ นี่ นี่อันนี้เอาไว้นี่นะเออห้าสิบกระสอบเออวันไหนนะวันข้าวเปลือกเนี่ยเหรอ
วันที่สิบเอ็ดเจ้าค่ะ
วันที่สิบเอ็ด
สิบสิบกับสิบเอ็ดครับ
เออเออ ก็ดีแล้ว
ลูกจำผิดเป็นวันที่สิบสามครับก็เลยรับปากไปต่างประเทศครับ
เออ เออ นี่นี่ถวายเป็นเงินมาเลยนะ
ครับ
ผมผมผมจะ
ถวายเป็นเงินมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
ถวายเป็นเงินเท่าไหร่
หรือหรือเป็นข้าวมา
อยากจะถวายเป็นเงิน
เป็นเงินนะครับ
เออเป็นเงินก็เป็นแบบนั้นแล้วกันไปเออ
เหมือนกันได้
เดี๋ยวลูกจะถวายเช็คเลย
เพราะ แบบไหนมันก็ออกช่วยโลกเท่านั้นแหละ แบบของเรามีแต่แบบช่วยโลกเออเอาละเอาใจพอใจ
นิมนต์ทางนี้เจ้าค่ะ
ฮะ อะไร
คุณสมศักดิ์ คุณพัฒนาอุเทียน จากอำเภอแม่สลวยจังหวัดเชียงราย ถวายปัจจัยห้าพันข้าวเปลือกสามกระสอบค่ะวาง
เออพอใจพอใจเออ
อ่าท่านี้ก็เป็นข้าวเม็ดสีทองจากคณะผู้ร่วมบุญครั้งที่สี่หนึ่งหมื่นบาทนะเจ้าค่ะ
เออ
อันนี้บูชาพระบรมสารีความรู้พระบรมสารีริกธาตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟันเป็นแก้วห้าพันเจ้าค่ะ
วัดอะไร
ฟันเป็นแก้วใช่ป่ะ ฟันหลวงตาแล้วเป็นแก้ว
อ๋อ อ๋อ เออใช่ แก อาทิตย์แกเป็นพระธาตุจริงๆแล้ว ฮะใช่ไหมคนนี้ไหมหรือเป็นคนไหน มัน
เขา
มันไม่ได้เรื่องนะ
เพราะว่าของหลวงตาครับ
ฮะ
เพราะว่าฝันของหลวงตาละครับ
ฟันพระนะคะ
ฮะ ไหน
ฟันของพระนะเจ้าค่ะ
เออว่าว่า
ที่หลุดออกมานะคะ
อายุมากไหม
เป็นแก้วค่ะเป็นเป็นพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ก็เลยถวายห้าพันเจ้าค่ะ
เออ เออ
ฟันครูบาอาจารย์ของหนูเจ้าค่ะ
ไหน
ฟันฟันของครูบาอาจารย์อาจารย์นิดค่ะก็คือหลวงตาแหละ ฟันฟันของหลวงตาเนี่ยค่ะเป็นเป็นแก้ว
ฟันอะไร
ฟันนะคะที่ที่หลุดออกมา
ฟันที่ไหนเขาใคร
นี่ค่ะท่านพลเอกประชา
ฮะ
ท่านพลตำรวจเอกนี่ค่ะ
ฟันอะไร
ฝันหลวงตาแหละครับ
เออแล้วแล้วเป็นไงฟันหลวงตาเป็นไง
เป็นแก้วเจ้าค่ะ
มันไปไหน
อยู่กับอยู่กับพลตำรวจเอกประชาเนี่ย
อยู่ที่คุณประชาพรหมนอกเจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ประจักษ์พยาน
นั่นแหละตั้งตั้งแต่นั้นมานะ คือเริ่มแรกก่อนที่เราประชาได้เอาไปก่อน <laughs> ทีนี้พอฟันเรามัน ขึ้นพร้อมกันทั้งทั้งสองซี่เลยนะ เราก็เลยไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลให้หมอเขาถอนเราไปถอนเราหาเยียบทั้งสอง ตั้งแต่นั้นมาเป็นมันโยโย่คอนคอนไม่พูดเดี๋ยวนี้เฉยเลยให้มันค่อยหลุดออกเอง ถ้าหลุดอย่างนี้ไม่ได้หมดเลยเดี๋ยวนี้ไป รักษาให้มันหลุดเองเดี๋ยวนี้มันก็โยกคออยู่เราไม่พูด แต่มันโยกคอพูดแล้ว เวลามันหลุดไม่พูดเข้าใจไหมไม่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ปุ๊บหาเยียบเลย ไปโรงพยาบาลวันนั้นมันออกสองซี่ทีเดียวเลยแล้วหาเยียบทั้งสอง ตั้งแต่นั้นมาก็เก็บโยกคลอนอยู่เดี๋ยวนี้หากไม่บอกบอกแต่โยกคลอนเวลาหลุดไม่บอกเออ ถ้าธรรมดาควรจะเอาออกแล้วล่ะเอาออกมันอยู่ในการนี้แล้ว <laughs> มันมีผลได้ผลเสียอยู่ในนี่ละเราต้องระวังฮะว่างั้นนะ <coughs> อะไรให้ให้พรนะ
ถวายเช็คไว้เลยครับ
ถวายเช็คไว้สี่หมื่นห้า
เออ เออ
ถวายเช็คไว้เลยครับค่าค่าข้าว
สี่สบายเช็คสี่หมื่นห้าพันบาท
เออเช็คไอ้
ข้าวเปลือก
เช็คค่าข้าวเปลือกสี่หมื่น
ข้าวเปลือกเนี่ย
อ่าถวาย
สี่หมื่น
เออเออ
เป็นเงินสด
ห้าพัน
เออโธ่ ตั้งสี่หมื่นห้าพันบาทนะดินะเออ
สาธุ
ให้ เจริญนะลูกเราเนี่ยประชาเจริญเจริญ สี่หมื่นห้าพันบาท อืมอ้าวเก็บได้ดีนะ ทีนี้จะให้พร สายแล้วเนี่ย เราจะไปธุระได้เนี่ยธุระช่วยโลกนั่นแหละไม่ใช่อะไรล่ะ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจโตสเพภูเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัช ชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาพจายิโนจตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง
สา
เออ เออ เดี๋ยวเข้าเพื่อค่าสิบก็สอบ เป็นเงินเท่าไหร่ลืมเลยแหละ เออเป็นห้าสิบก็สอบ
สี่หมื่นห้าพันครับ
เป็นเงินจะบอกแล้วตะกี้ดิ
สี่หมื่นห้าพันครับ
เป็นเงินสี่หมื่นห้าพันหรือว่าไงวะ
ครับสี่หมื่นห้าพันครับ
เออเออเอาละ พอใจพอใจ อันนี้ไม่พอ พอแค่นี้ก็ลุกเลยล่ะ จะไปช่วย ช่วยโลกกันแล้ววันนี้ไปกันอยู่ นะปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วเอามาแล้วเด้อเด้อ เอา เด้อ ดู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  มันจำได้ เอาเอา เอา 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 ไอ้หมาก็พอหมา มันน่ารักทุกตัวแหละหมาเรา หมาเรามันน่ารักทุกตัวแหละ
นั่นแน่เห็นไหม
ดูตัวไหนก็น่ารักทุกตัว น่ะได้เอาแล้ว ไอ้คอร์ด ชื่อว่าไอ้คอร์ด มันหาคอร์ดไอ้ ไอ้นั่นไอ้เหาะมันเหาะมา ชื่อมันชื่อไอ้เหาะนั่น นี่ ไอ้เหาะไอ้คอร์ด โอ้เวลาเขาเล่นกันน่าดูนะเนี่ยเวลาเขาเล่นกันหยอกกันที่โถน่าดูมากนะเนี่ยพันกันเลยเนี่ย อยู่อย่างนี้เขาไม่เล่นกันเฉย เวลาเขาเล่นกันเฉพาะเนี่ยได้ อะไรนะไอ้นี่ชื่อไอ้เหาะเหาะว่าใส่เครื่องบินมา เรียกว่าไอ้เหาะ เอาละเลิกได้แล้วเลิกแล้ว เออมันรักเกลือ เออมันรักหมาน้อยเกลือ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย